อันตรายเสื้อผ้ามือสอง ซื้อผ้ามือสองต้องระวังอะไรบ้าง ระวัง 3 โรคที่มากับเสื้อผ้ามือสอง 1. โรคกลากเกลื้อนจากเชื้อราที่เจริญเติบโตอยู่ในเสื้อผ้าในสภาพอากาศร้อนอับชื้น จะทำให้ผิวหนังเป็นผื่นแดงกลายเป็นผื่นแพ้และคัน 2. โรคภูมิแพ้ซึ่งเกิดได้หลายกรณี ซึ่งจากฝุ่นใยผ้าและฝุ่นที่ติดตามกระสอบบรรจุระหว่างการขนส่ง หรือจากการแพ้น้ำยารีดผ้าเรียบที่ใช้รีดก่อนจำหน่าย ซึ่งจะใช้น้ำยาที่มีความเข้มข้นสูง อาจระคายเคืองผิวหนังได้ 3. โรคผิวหนังจากพาหะนำโรคที่ชอบอาศัยอยู่ในใยผ้าที่สกปรกได้แก่ ตัวไร ตัวเลือด เห็บ หมัด และโลน เมื่อสัมผัสผิวหนังจะดูดเลือดทำให้เกิดอาการแพ้เป็นผื่นแดง คัน และเกาจนเกิดเป็นแผลติดเชื้อได้ จะซื้อมือสองต้องเลือกให้เป็น 1. ไม่ควรเลือกเสื้อผ้าที่กองวางกับพื้น 2. เตรียมที่ปิดจมูกป้องกันฝุ่น 3. เลือกที่ไม่มีคราบเปื้อน 4. หลีกเลี่ยงเสื้อผ้าที่เป็นขนฟูๆ เพราะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค ซักสะอาดก่อนใส่เสื้อผ้ามือสอง วิธีทำความสะอาดเสื้อผ้ามือสอง ผ้าคอตตอน 100% ต้มในน้ำเดือดอุณหภูมิมากกว่า 60 องศาเซลเซียส ซักตามปกติ ผ้าเดนิมหรือผ้ายีน แช่น้ำยาฟอกขาวหรือน้ำส้มสายชู ซักตามปกติ ผ้าใบ ซักตามปกติตากแดดจัดๆ ส่วนผ้าขนสัตว์ ใส่ถุงมัดให้แน่นทิ้งไว้ 5 วันแล้วซักตามปกติ ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอดอยเต่า